สู้ต่อไปเด้อครับครับครับไปไป โอเคเป็นกำลังใจให้เด้อสู้สู้สู้ต่อไปครับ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  ผมก็สงสารนะผมเห็นข่าวผมก็สงสารผมก็ไม่อยากดูผมจะร้องไห้ไปด้วยไงเพราะเหมือนถ้าเป็นญาติเราอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อก็เสียใจน้ำหลายๆเอาส้มตำเอาข้าวเหนียวเอาไก่ทอดมาทอดให้เขากินครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามากด Subscribe ให้นะครับ แล้วก็เข้ามากดรับชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็นั่งอยู่นอกสถานที่เหมือนเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ <coughs> หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินเนาะ ความดังไม่คงที่แต่ความดีซิคงทนนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับ วันนี้ แล้วก็ วันก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปแล้วนะสำหรับเรื่องราวของ พี่หม่ำนะครับ พี่หม่ำ จ๊กมกนะครับ ก็หนึ่งในศิลปิน ตลกนะครับ ระดับ ซุปตานะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เป็นที่ นะครับเคารพนับถือของพวกเราเนาะศิลปินตลกด้วยกันนะครับ แต่ พี่หม่ำวันนี้ก็ได้เข้าไปเยี่ยมนะครับ เยี่ยมญาติผู้ที่สูญหายนะครับ ในเหตุการณ์ตึก สตง.นะตึกถล่มนะครับที่จตุจักรนะครับเมื่อ1 เดือนที่แล้วนะครับ ครบ1 เดือนแล้วนะครับ วันนี้พี่หม่ำและทีมงานนะครับ ก็มี พี่โอบะเสียงเหนือนะครับ นายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ แล้วก็มี พี่ศักดิ์นะผู้จัดการส่วนตัวของพี่หม่ำนะครับ แล้วก็มีทีมงานของสมาคมนะครับ ที่เห็นนะที่ผมเห็นก็มีเต็งหนึ่งนะครับ แล้วก็ พี่เก๋โกกินะผมเห็นแวบๆอยู่เนาะก็พี่หม่ำก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปมอบให้กับทีมงานของ กันจอมพลังนะครับมูลนิธินะครับ ก็ แล้วก็ได้นำส้มตำนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนก็ไปทำข่าวนะครับ ไปสัมภาษณ์พี่หม่ำเนาะ ก็หลายเรื่องราวนะครับที่หลายๆคนนะครับที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรภัยธรรมชาตินะครับ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะตามที่ พี่หม่ำนะครับ ถึงแม้ตัวพี่หม่ำเองจะเป็นตลกนะ ใครก็แล้วแต่นะแม้กระทั่งตัวผมนะจะเป็นศิลปินตลกอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ มีเรื่องราว นะแบบนี้เนาะเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจนะครับสำหรับ ญาติผู้เสียชีวิตและญาติผู้สูญหายเนาะ มันก็ไม่ได้ทำให้ตลกอย่างพวกเรา จะต้องตลกเสมอไปนะครับก็ ถือว่ายกความดีความชอบนะให้กับ ทีมงานนะครับพี่หม่ำนะครับ แล้วก็นายกโอบะนะครับผม วันนี้ก็ เท่าที่ฟังคำสัมภาษณ์เนาะ ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์นะพี่หม่ำนะครับก็ แกก็ เข้าใจนะครับ บริบทนะของญาติผู้เสียชีวิตนะเพราะว่าวันนี้ได้เดินทางไปเยี่ยม ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ หนึ่งในนั้นก็มีคนจังหวัดเดียวกับแกเนาะเป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับ นะครับที่แก เล่า ช่วงสัมภาษณ์นะครับให้กับผู้สื่อมวลชนนะครับได้เข้ามาสัมภาษณ์นะครับก็เป็นการที่ดีนะครับเขาถึงบอกว่าความดังไม่คงที่ไงแต่ความดีที่คงทนนะในเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับส่วนตัวของพี่หม่ำโดยส่วนตัวแล้วเนาะ พี่หม่ำแกก็เป็นคนที่ จิตใจนะครับ เอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์นะครับโดยเฉพาะเพื่อนฝูงในวงการ ตลกนะครับแก ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นสมาคมเนาะ จัดงานสมาคมต่างๆแกก็มีเงินที่จะ เอามาให้สมาคมด้วยแล้วก็เอามาให้สมาคมจับฉลากนะให้ทีมงานตลกที่ไปร่วมงานนะครับ เมื่อก่อนนู้นนะหลายปีมาเลยหลายปีมาแล้วแกก็ให้ ตู้เย็นนะตั้งหลายเครื่องเนาะตอนนั้นเนาะแล้วตอนหลังมาแกก็ให้เป็นเงินสดบ้างอะไรบ้างนะครับ <coughs> นั่นคือ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะของคนที่ เคยลำบากมาก่อนนะครับเคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่ได้ถึงขั้นตกทุกข์ได้ยากนะ เพียงแต่เป็นคน เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ นะครับ ออกมาจากบ้านฮะเส้นทางที่ เข้ามาสู่กรุงเทพนะครับมหานครเนาะ มุ่งหน้าเพื่อจะมา หางานทำนะครับแล้วก็ แล้วก็จนวันหนึ่ง พี่หม่ำแกก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในด้านการเป็นนักแสดงนะครับ ตลกโดยที่ ก็ กว่าจะถึงจุดนี้นะฮะก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเนาะซึ่งหลายๆคนก็เคยรู้นะครับบางท่านไม่เคยรู้ก็มีเนาะ อย่างเช่น พี่หม่ำเช่าห้องอยู่เงี้ยนะครับกับ พี่มดนะครับภรรยาแกนั่นแหละนะครับแล้วก็ ในลูกอีกอะไรอีกเนาะสมัย เป็นหนุ่มนะสมัยหนุ่มๆนะครับที่เข้ามา อยู่กรุงเทพแล้วก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงนะครับก็อยู่กับความลำบากมาก่อนครับเพราะฉะนั้นพี่หม่ำก็จะเข้าใจ บริบทของ คนที่ ค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างทุกข์ใจนะ ผมว่า มีไม่กี่คนนะครับที่จะคิด แบบนี้บ้างนะคิดแบบนี้ได้เนาะผมว่าก็มีบ้างนั่นแหละนะครับซึ่ง พี่หม่ำนี่ก็ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับแม้กระทั่งที่บ้านแกเนาะ ที่อยู่บริเวณ ในบ้านแกก็จะมีโรงครัวนู่นนี่นั่นนะเมื่อก่อนนี้ ยิ่งช่วงโควิดนะ เมื่อก่อนโควิดแกก็โอ้โห แจกทานแจกอะไรนะครับเยอะนะครับ นั่นเขาเรียกว่าคนที่ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมที่มานะครับ ไม่เคยลืมที่มาของตัวเองนะครับ จนแกประสบความสำเร็จไงจนมาถึง ทุกวันนี้ไงนะครับ ก็สมแล้วนะ วันนี้ก็ หลายๆฝ่ายก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับ สถานการณ์นะครับการ กู้ กับ เศษ ตึกนะครับ ที่ตึกถล่มนะ ก็มีการกู้ ทั้ง ค้นหานะครับผู้สูญหายนะครับ ก็ทำกันมาเป็นเดือนนะครับก็หลายฝ่ายนะครับก็ ออกมาช่วยกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า ถึงเราจะไม่ ได้มีธุระหน้าที่ที่จะไปช่วยเนาะ นะครับแต่เราก็ให้กำลังใจนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนงานพนักงานที่ขับรถแมคโครเนาะ นะครับหรือว่ารถ ขน ดินขนเหล็กขน ปูนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับ พวกเราก็ บางคนนะครับ หลายๆท่านอาจ จะลืมไปแล้วก็มี นะครับในเรื่องราว ของ แผ่นดินไหวนะครับซึ่งมันผ่านมา1 เดือนแล้วเนาะแต่ก็ จังหวะวันนี้นะพี่หม่ำก็ นะครับ วันนี้หมายถึงที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จแล้วผมก็จะลง ให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ ให้หลายๆท่านมานะครับชื่นชมนะครับความดีของพี่หม่ำนะครับพี่หม่ำ จ๊กมกนะครับ ตลก ซุปตาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งไม่ใช่จะเป็นคน ตลกอย่างเดียวเนาะ ก็ เป็นคนที่มี น้ำใจ ไมตรีนะครับ เอื้ออารีเอื้ออาทรต่อ เพื่อนมนุษย์นะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมอาชีพนะ เพราะว่าที่ผ่านๆมานะครับ พวกผมนะครับศิลปินตลกประเทศไทยก็ได้รับรู้ได้สัมผัส เนาะอันนี้พูดถึงในส่วนตัวของพี่หม่ำนะพวกเราก็ได้สัมผัสว่า แก เป็นคนที่คอย ช่วยสมาคมด้วยนะ เรียกว่าอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับ เวลาสมาคมมีงานนะครับ นู่นนี่นั่น แกก็ไม่เคยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่เคยที่จะ ขาดตกบกพร่องเลยนะครับในเรื่องการที่ไปร่วมงานในสมาคมนะครับ ดมยาดมยา แกไม่เคยที่จะแบบ ถ้าแกมีโอกาสหรือว่างส่วนใหญ่แก จะว่างไปนะอยู่ที่ว่าแกจะไปเวลาไหนนะถ้ามีงานสมาคมตลกนะครับ ซึ่งแกก็ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ตลกนะครับมาตลอดนะครับ แล้วก็ อย่างที่ หลายๆกระแสเนาะที่พูดกันในเรื่องที่ ตลกที่มาเป็นสมาชิกนะครับที่พี่หม่ำแกก็พูด อำนะครับ ตลกเสินเจิ้นตลกจริงตลกปลอมอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะแต่ผมว่า ผมก็มองว่าตลกที่ คือตลกสมัยเนี่ยมันไม่ได้เป็นตลกอาชีพไง มันไม่ได้เป็นตลกที่จะต้องไปเล่นเป็นอาชีพแล้วก็ ไปวิ่งลอกเล่นตามร้านอาหารคาเฟ่เหมือนสมัยเก่านะครับก็เลยเพราะฉะนั้นก็เลย อย่างที่พี่หม่ำเขาก็พูดนั่นแหละนะครับแม้กระทั่งตัวผมก็เคยคิดนะว่า แค่เอาเมจิกมาเขียน ชื่อนะครับ ว่านำหน้าว่าตลก นู่นนี่นั่นอะไรก็สามารถเป็นตลกได้เนาะอันนี้เราก็ ไม่ได้ว่าดราม่ากันเราก็จะทำความเข้าใจนะครับบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะครับเราก็ต้องมองให้ออกนะครับ ซึ่ง จุดนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ จะมาคุยเรื่องของ ความดีความชอบของพี่หม่ำ จ๊กมกนั่นแหละนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับที่ทีมงานสมาคมนะครับ ก็นำทีมโดยพี่หม่ำนะครับแล้วก็ พี่ศักดิ์นะผู้จัดการส่วนตัวพี่หม่ำนะครับแล้วก็ พี่โอบะเสียงเหน่อนะครับนายกสมาคมตลกนะครับแล้วก็ทีมงาน นะครับแล้วก็มี คุณกันจอมพลังเนาะที่ไปร่วมด้วยวันนี้หลายๆข่าวหลายๆภาพหลายๆท่านก็คงจะได้เห็นนะครับนั่นคือ ตัวพี่หม่ำเองก็ มีโอกาสนะครับอยากจะ เข้าไป นะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนาะซึ่งความจริงก็ไม่ได้เป็น นักการเมืองอะไรทั้งนั้นนะครับแต่เป็นเพียงแต่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะก็เลย ใครจะมองว่าสร้างกระแสหรือไม่อะไรก็ไม่ได้สนใจนะครับพี่หม่ำแกไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า แกทำจริงครับเอาเงินไปให้จริงนะครับ ไปเลี้ยง อาหาร กับญาติที่ ผู้ที่มาเฝ้ารอนะครับเป็นเดือนๆเนาะ ผมเพิ่งเห็นนะครับผมเพิ่งเห็นข่าวเห็นภาพข้างในวันนี้จริงๆนะที่มีเต็นท์นะครับมีเต็นท์ที่ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ญาติผู้ประสบภัยหรือว่าให้ญาติผู้สูญหายมาพักมานอนมี สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับเป็นแอร์เป็นพัดลมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ญาติผู้สูญหายก็ยังรออยู่นะครับที่เจ้าหน้าที่นะครับของ หน่วยงานต่างๆที่กำลังรื้อถอนนะครับ ที่ตึกถล่มนะครับตอนนี้ก็ได้ อยู่ชั้นล่างๆแล้วนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะก็คงอีกไม่นานเนาะก็คงจะ ก็คงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ในการค้นหาผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตนะครับ ยังไงก็ ยังไงวันนี้ก็ ในฐานะที่ผมก็ เป็นศิลปินตลกด้วย แล้วก็ เป็นหนึ่งในสมาชิก ศิลปินตลกประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ กระจายข่าวนะครับ สื่อสารให้กับ FC ของผมโดยตรงแล้วก็ FC ของผมที่กำลังจะติดตามผมอยู่นะครับ แล้วก็ FC ทั่วไปนะครับ ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะให้รับรู้นะครับ ว่าวันนี้นะครับ พี่หม่ำนะและทีมงานสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่า ลำบากอยู่ตอนนี้นะครับ ก็แม่ ลำบาก ไม่ใช่ลำบากกับการ ตกทุกข์ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะลำบากในการที่จะ ต้องมานั่งรอนะครับ ผู้สูญหายนะหรือว่าญาติ หรือว่าครอบครัวนะครับ หลายๆคนก็ อยู่ในจุดตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะรอคอยนะครับ ก็พี่หม่ำก็เลยถือโอกาสมานะครับมามอบเงินบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาทำอาหารเลี้ยงให้กับญาตินะครับอ่ะโอเคขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้ หลายๆฝ่าย แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไปถึงทุกๆคนด้วยนะเป็น ให้ส่งกำลังใจนะครับ ให้เจ้าหน้าที่หรือว่าค้นหาผู้สูญหายหรือว่านะครับที่อยู่ในตึกนะให้ได้ครบนะครับผม โอกาสหน้าเอาไว้พบกันใหม่นะครับ ยกความดีความชอบให้กับพี่หม่ำและทีมงานสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ทีมงานของมูลนิธิของกันจอมพลังด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม